ครับ ก็สวัสดีนะครับพี่ๆ ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันนะครับกับวัตถุมงคลหลวงปู่แผ้ว ปวโร และหลวงปู่มหาเจิม ปัญญาพโลนะครับ ก็วันนี้นะครับก็มีหลากหลายรุ่นนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ มาชมเหรียญแรกนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหันข้างนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเลย อยู่ในซีลเดิมๆ นะครับ ที่เจ้าของนะครับเขาได้เก็บไว้นะครับ เดี๋ยวนี่นะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหันข้างนะครับนะ หลวงปู่มหาเจิม ปัญญาพโลนะครับ พี่ๆ ท่านใดนะครับที่กำลังเข้ามาศึกษาใหม่นะครับ เหรียญนี้นะครับจำนวนการสร้างนะครับทั้งหมดก็คือ 15,000 เหรียญนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 บล็อกนะครับ บล็อกแรกนะครับก็จะเป็นบล็อกธรรมดานะครับ และบล็อกที่ 2 ก็จะเป็นบล็อกมอขีดนะครับ เหรียญนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับ นี่นะครับ จำนวนการสร้างก็รวมกันก็ 15,000 เหรียญนะครับนะ ต้องบอกว่าเป็นวัตถุมงคลนะครับที่สร้างน้อยนะครับ แล้วก็วัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับ ก็สร้างเพียงรุ่นเดียวเท่านั้นด้วยนะครับนะ ต้องบอกว่าน่าเก็บบูชามากๆ นะครับนะ พระหลวงปู่นะครับนะ ดังนะครับ ไม่มีการสร้างนะครับกระแสนะครับแต่อย่างใดนะครับ แต่ดังด้วยประสบการณ์นะครับ แล้วก็พุทธคุณนะครับรอบด้านจริงๆ นะครับ จึงทำให้วัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับ ค่อนข้างที่จะโด่งดังนะครับ ในเรื่องของเมตตานะครับ เมตตาค้าขายนะครับ คงกระพันชาตรีก็มีให้เห็นนะครับ ดังข่าวนะครับ นี่มาชมกันเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ รูปทรงสภาพเหรียญนะครับ ต้องบอกว่านะค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับนะ ก็ตีไปก็ประมาณสักนะ 90% บวกนะครับ 95 บวกเลยทีเดียวนะครับ ดูความสมบูรณ์นะครับของขอบเหรียญนะครับ ตัวเหรียญนะครับ ตัวองค์หลวงปู่นะครับนะ จมูกนะครับค่อนข้างที่จะโด่งเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับนะค่อนข้างที่จะโดนจมูกนะครับ เหรียญนี้ต้องบอกว่านะจมูกสวยนะครับ ขอบนะเต็มนะครับ ผิวนะครับ ต้องบอกว่าผิวนี่ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับค่อนข้างที่จะออกไปทางออกน้ำทองนะครับ แล้วก็จะมีปลอดขึ้นนะครับ บางจุดแล้วก็จะผิวเขาก็จะออกทรงสีม่วงๆ นะครับ เหมือนแบบว่าคล้ายเปลือกมังคุดนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ สภาพด้านหน้า เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ นี่มาชมด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่เหรียญนี้นะครับ ติดจีวรติดเกศามาด้วยนะครับ นับว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลอย่างมากนะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับก็ผิวประมาณนี้เลยนะครับออกม่วงๆนะครับขึ้น นะเวลาโดนแสงนะครับก็ค่อนข้างที่จะออกนะออกสีให้เห็นนะครับนี่ตรงบริเวณวัดสะมงคลนะครับเนี่ยจะเห็นว่า นะออกผิวรุ้งเลยทีเดียวนะครับ นี่ผิวเดิมๆครับ นะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ มีกล่องเดิมนะครับ เหรียญนี้นะครับเปิดไว้ที่ 3,800 บาทนะครับพร้อมส่งเลยนะครับโอ้โหจมูกนี่มีขึ้นสันเลยครับ นี่นะครับเหรียญแรกนะครับ สวยๆเลยครับ เดี๋ยวมาชมเหรียญที่2กันต่อ ชมเหรียญที่2นะครับ เหรียญที่2ก็เป็นเหรียญหันข้างเช่นเดียวกันนะครับ เหรียญที่2นี่นะครับ เหรียญที่2นะครับก็นะสภาพเหรียญนะครับก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับขอบเต็มนะครับนี่ เหรียญนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะออกไปทาง ผิวเขาจะออกไปเหมือน น้ำทองนะครับที่อยู่บริเวณตรง ขอบเหรียญนะครับตัวเหรียญนะครับสภาพโดยรวมก็ถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับจมูกก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับพระชุดนี้นะครับต้องบอกว่านะโชคดีมากๆนะครับเพราะว่า ด้านหลังเนี่ยนะ มีจีวรและเกศาของหลวงปู่นะครับ นี่สภาพเหรียญนะครับ สวยๆนะครับขอบเต็มๆนะครับ นับว่าหายากนะครับ ปัจจุบันนะครับนะหาได้ยากมากนะครับ นี่ครับท่านใดที่ชอบผิวประมาณนี้นะครับก็ นี่ครับราคาเดียวกันเลยนะครับ เหรียญละ 3,800 นะครับพร้อมส่งครับราคานี้ นะท่านใดที่กำลังมองหาวัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับนะ เอาไปเก็บนะครับไว้ใช้นะครับพุทธคุณนะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ นี่สวยๆเลย นี่สำหรับเหรียญหันข้างนะครับมีอยู่2เหรียญ และเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญเสมานะครับนะก็ นะเป็น เหรียญเสมาอันเลื่องชื่อนะครับของหลวงปู่นะครับเสมานะหกแชะนะครับนะที่มาของหกแชะก็คือ นะก็มีท่านนะครับที่ นะ ไปใช้นะครับแล้วก็เกิดประสบการณ์นะครับ ใช้นะครับ ปืนนะครับ ยิงนะครับ6แชะนะครับแต่นะครับ ปืนนะครับยิงไม่ออกนะครับจึงได้ที่มาของคำว่าเสมา6แชะนะครับ นี่ ผิวเหรียญนี้นะครับก็ออกเหมือนเปลือกมังคุดนะครับมีจีวรมีเกศานะครับเนี่ย นี่สวยๆครับเดิมๆนะครับเลี่ยมพร้อมใช้เลยทีเดียวแล้วก็มีกล่องเดิมๆด้วยนะครับจมูกโด่งจมูกดีนะครับเหรียญนี้ เหรียญละ 1,800 นะครับพร้อมส่งครับราคานี้เลย นี่เสมานะครับ เสมา6แชะครับ นะสุดยอดนะครับ ประสบการณ์เลยทีเดียวนี่นะครับ และก็มีวัตถุมงคลของหลวงปู่แผ้วนะครับ ก็ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญคงกระพัน100 ปีนะครับจัดสร้างในวาระ100 ปีนะครับอายุหลวงปู่ครบ100 ปีนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ number 18104นะครับ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผิวนี่นะไม่มีฝ้าเลยนะ สวยมากนะครับ ดูด้านหลังนะครับ สวยๆเลยครับ นี่พระราชมงคลวชิราคมครับ เปิดไว้ที่เหรียญละ 3,000 นะครับ 3,000 พร้อมส่งนะครับ ถือว่าท่านใดเห็นก่อนก็ได้ก่อนนะครับ พระสวยนะครับผิวสวยจมูกโด่ง นี่มากับกล่องเดิมๆเลยนะครับ และอีกหนึ่งเหรียญนะครับก็เป็นเหรียญ คงกระพัน100 ปีเช่นเดียวกันนะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ number 18840นะครับนี่18840นะครับ นะตรงกับ เลขที่บ้านหรือว่าเลขทะเบียนรถนะครับอย่างไรหรือว่าเลขเบอร์โทรศัพท์นะเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ บางทีบางครั้งนะครับอาจจะส่งเสริมในเรื่องของดวงของเรานะครับนี่ วาระ100 ปีนะครับหลวงปู่อายุครบ100 ปี นี่ครับ สวยๆครับ ผิวสวยๆเลย นี่ครับ เหรียญละ 3,000 นะครับพร้อมส่งเลยครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับมาดูเหรียญ ยันสวน99นะครับ นี่เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ อันนี้เหรียญนี้นะครับจัดสร้างนะครับในวาระหลวงปู่อายุ99 ปีนะครับถือว่าเป็นเหรียญ รุ่นแรกนะครับที่สร้างในวาระ99 ปีนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ เนื้อทองแดงนะครับนี่ นะจมูกสวยๆนะครับ ผิวสวยๆเลยนะครับ วันนี้ผมมี 2 เหรียญด้วยกัน นะเปิดไว้ที่เหรียญละ 650 บาทนะครับ ถือว่าเป็นราคาที่ นะจับต้องได้นะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่นะครับที่ อยากให้ลูกหลานนะครับได้นะบูชานะครับได้ไปห้อยนะครับใช้พุทธคุณก็นี่ครับ นะพุทธคุณนะครับนะหลักล้านครับนะราคาเนี่ยพระนี่หลักร้อยครับพุทธคุณหลักล้าน นี่เหรียญที่1นะครับ มาดูเหรียญที่2นะครับอันนี้เหรียญที่2นะครับ ราคาเดียวกันเลยนะครับจมูกสวยจมูกดีจมูกโด่งนะครับผิวก็หนาสวยๆครับ ตอนนี้นะครับมีอยู่2เหรียญเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ยันสวนนะครับด้านหลังนะ ต้องบอกว่าเป็นยันประจำตัวหลวงปู่นะครับ นะสุดยอดนะครับ นี่ ราคา650นะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญเนื้อเงิน เหรียญเนื้อเงินนี่ เหรียญนี้นะครับอยู่กับผมค่อนข้างที่จะนานเลยทีเดียวนะครับ นะก็ ท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับเหรียญเนื้อเงินนะครับยันสวน99นะครับ เหรียญนี้นะครับ number 2344นะครับโอ้โห เลขนี้เกือบเรียงครับถ้าเกิดว่า2345นี่ราคานี่ต้องบอกว่านะคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ เหรียญนี้นะครับนะ พระนะครับก็สภาพโดยรวมนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสวยนะครับแล้วก็เลขนะครับก็นะสวยเลยทีเดียวนะครับเลขหน้าก็เป็นเลขเรียงนะครับ234นะครับ นะก็สภาพนะครับองค์พระนะครับจมูกโด่งจมูกดีนะครับเดี๋ยวดูด้านหลัง ด้านหลังก็ ผิวสวยนะครับนะ นี่ นะเปิดไว้ที่ราคา 3,800 นะครับพร้อมส่งเลยนะครับนะพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับนี่ สวยๆเลยนะครับ มาชมเหรียญที่2นะครับเหรียญสวน99เนื้อเงินนะครับเหรียญนี้ number 1201นะครับเหรียญนี้ก็ นะสภาพนะครับโดยรวมก็ถือว่านะสภาพสวยผิวสวยนะครับจมูกโด่งนะครับ นี่ ท่านใดที่กำลังเข้ามาดูเข้ามาศึกษานะครับเหรียญนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่ โอ้ ตอนที่ออกวัดใหม่ๆนะครับต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่โด่งดังมากๆนะครับเป็นวาระแรกในวาระอายุ99ปีด้วยนะครับ นี่ นะครับราคาเดียวกันนะครับ 3,800 นะครับพร้อมส่งครับ ตรงกับเลขวันเกิดนะครับ หรือว่าเลขนะในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับเผื่อที่จะส่งเสริมนะครับชีวิตของเราได้ และเหรียญสุดท้ายนะครับเหรียญนี้ number 1255นะครับนะเดี๋ยวมาชมเหรียญนะครับ ก็สภาพโดยรวมนะครับเหรียญนี้นะครับค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ โดยเฉพาะเลขนะครับ1255นะครับเลขท้ายนะครับถือว่าเป็นเลขเบิ้ลด้วยนะครับเป็นเลขแห่งความสุขนะครับเลข55นะครับ นี่ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับ สภาพโดยรวมนะครับจมูกโด่งจมูกเต็มเลยครับนะสีสวยเลยนะครับ แล้วมาดูด้านหลังนะครับ นี่ นะสวยงามเป็นธรรมชาติมากๆนะครับเป็นเหรียญ นะ ที่มียันสวนนะครับค่อนข้างที่จะเข้มขลังเลยทีเดียวนะครับรุ่นนี้นะครับนะ ออกแบบได้ลงตัวอย่างมากๆนะครับนี่เป็นสันเลยครับ สำหรับนะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่ กำลังมองหาวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่มหาเจิมนะครับและหลวงปู่แผ้วอยู่นะครับก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์โทรนะครับ หรือว่า ID Line นะครับ 0955095704 ครับ ก็ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบารมีหลวงปู่นะครับคุ้มครองนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ